สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ พบกันกับช่อง tooktar & family นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ตุ๊กตาก็จะชวนเพื่อนๆ มาชมโฮเรซังปลูกสับปะรดค่ะ หมายถึงว่าสับปะรดตุ๊กตานะคะ ตรงนี้จะเป็นสองหน่อแรกที่เราเคยปลูกไว้ตั้งแต่หลายปีแล้วค่ะ ตอนนี้เขาก็มีหน่อออกมานะคะ โฮเรก็จะแยกออกมาปลูกอีกค่ะ อันนี้เราเก็บลูกไปแล้ว แล้วหน่อเขาแตกออกมาใหญ่แล้วค่ะ ก็เลยจะแยกออกมาปลูกใหม่ อันนี้เราปลูกมา โอ้โห เป็น 10 ปีเนาะพ่อจังเนาะ
ใช่
หมายถึงว่าเก็บกินลูกไปแล้วอะค่ะ รากน่าจะลงดินแล้ว <laughs> หน่อใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าตอนจริงๆเราต้องหักไปปลูกตั้งแต่ตอนเขายังวัยรุ่นอยู่นะคะ แต่ทิ้งไว้หลายเดือนแล้วค่ะ รากเขาก็เลยลงดิน ปกติจะหักง่ายมาก อันนี้เราก็ปลูกไว้กินสนุกๆนะคะเพื่อนๆ จากที่มีสองหน่อตอนนี้เราก็ได้แขนงออกมาหลายหน่อมากเลยค่ะ วิหนึ่งต้นมีตั้งสี่หน่อเนาะพ่อจัง
ใช่
จากที่เรามีสองหน่อตอนแรกนะคะ ตอนนี้เราก็จะได้หน่อละสี่ต้นแล้วมั้งคะเพื่อนๆ <laughs> เบ็ดไปเอ้ยหน่อใหญ่น่าเอาจัง
ใช่ใช่
โอ้ยหน่อใหญ่มากค่ะเพื่อนๆ อันนี้ตุ๊กตาทิ้งไว้หลายเดือนแล้วค่ะ ไม่ได้ทำ อันนั้นก็จะเป็นต้นแม่เขานะคะ ต้นนั้นได้แค่สองหน่อแล้วค่ะจัง
ใช่แต่ว่าใหญ่มาก
ต้นนั้นได้สองหน่อแต่หน่อใหญ่มากค่ะเพื่อนๆเขาจะจับหมุนหมุนหมุนได้ไหมนะ <laughs> หรือว่าเอามีดตัดรากไหม โอ้หน่อใหญ่มากอะ่ะ
ได้แล้ว
<laughs> ได้แล้ว หมุนมาตั้งนาน หน่อใหญ่มากค่ะเพื่อนๆ อันนี้ลงดินไม่เท่าไหร่ก็น่าจะออกลูกแล้วมั้งเนี่ย โอ้โหพ่อจางดูซิว่าใหญ่ ใหญ่แค่ไหน <laughs> ใหญ่มาก ทั้งหมดได้หกหน่อค่ะเพื่อนๆ จากที่เรามีแค่สองหน่อนะคะ ตอนนี้โฮเรก็จะปลูกหน่อที่เราได้มานะคะเพื่อนๆ ทีนี้เราก็มาดูวิธีการปลูกสับปะรดศรีราชา วิธีแบบชาวญี่ปุ่นนะคะเพื่อนๆ ใครไม่เคยเห็นชาวญี่ปุ่นปลูกสับปะรดมาดูคลิปนี้ได้เลยค่ะ ไม่ใช่คุยอย่างเดียวนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า ฝีมือชาวญี่ปุ่นปลูกสับปะรดนี่แบบประสบความสำเร็จมากค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็น สับปะรดที่ tooktar พาเพื่อนๆมาชมก่อนหน้านี้นะคะ กำลังติดลูกด้วยค่ะเพื่อนๆ ว้าว ลูกนี้ก็เป็นลูกแล้วนะคะ วันนี้เราได้ตั้ง6หน่อนะคะเพื่อนๆ โฮเรขุดหลุมแล้วก็เอาน้ำใส่หลุมด้วยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ปลูก แปลงเมื่อกี้ที่โฮเรปลูกไว้ก็ทำแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธี ที่ คนญี่ปุ่นใช้ปลูกสับปะรดนะคะเพื่อนๆ หมายถึงว่าโฮเรซังนะคะ <laughs> อาจจะไม่ใช่ชาวญี่ปุ่นทั้งประเทศนะคะ <laughs> อันนี้โฮเรซังอย่างเดียวนะคะเพื่อนๆ วันนี้อากาศดีมากค่ะเพื่อนๆ แดดยังไม่ค่อยร้อน จังระวังตานะ
ครับ
ถ้าเราปลูกสับปะรดเป็นไร่ๆเยอะๆนะคะเพื่อนๆ สมัยก่อนที่ tooktar ทำกับแม่นะคะ ก็จะไถดินให้นิ่มนะคะ แล้วก็ใช้เชือกตึงเป็นเส้นตรงค่ะ แล้วก็ใช้เป็นจอบเล็กๆ ขุดแล้วก็นำ โคนสับปะรด ใส่แล้วก็ กดดินให้แน่นแค่นั้นเองค่ะ สมัยก่อนก็จะใช้เป็นหน่อหรือว่าจุกสับปะรดที่อยู่ตรงหัวสับปะรดนะคะ แต่ถ้าเป็นหน่อเนี่ยผลผลิตจะ ได้กินเร็วมากกว่าค่ะ ถ้าเป็นจุกก็จะนานหน่อย สำหรับช่อง tooktar and family นะคะ ก็เนื้อหาก็จะเกี่ยวกับความเป็นอยู่นะคะเพื่อนๆ ทำสวน เย็บผ้า ทำอาหาร tooktar ก็อยากฝากเพื่อนๆ พี่ๆ นะคะ น้องๆ ที่เข้ามารับชมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ในช่อง tooktar and family ค่ะ tooktar ก็อยากขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ ที่เข้ามาคอมเมนต์หรือเข้ามาติดตามแต่ก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยค่ะ มีอะไรก็เข้ามาพูดคุยคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ เป็นครอบครัวเดียวกัน แดดเริ่มมาแล้วค่ะเพื่อนๆ เมื่อกี้ยังร่มอยู่เลย <laughs> สับปะรดแล้วรู้ได้ไงว่าปลูกแบบเนี้ย ไม่เคยปลูกสับปะรดแล้วทำไมทำได้นะ
คิดเฉย
คิดเฉยๆแหมคิดเฉยๆก็ยังดีนะเนี่ย ยังได้สับปะรดกิน อร่อยๆนะคะเพื่อนๆ สับปะรดนี่ tooktar ปลูกแบบปลูกแล้วทิ้งเลยนะคะเพื่อนๆไม่ได้ดูแลเลย นอกจากว่าโฮเรจะมาเก็บหญ้าออกนะคะ เพราะหญ้าเขาก็จะขึ้น ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ จริงๆแล้วดินก็ไม่น่าจะดีเลยนะคะเพื่อนๆเพราะดินแข็งมาก แต่สับปะรดก็งามมากค่ะ น้ำก็ไม่ได้รด <laughs> ปลูกแบบทิ้งจริงๆเลย แต่ว่าโฮเรซังก็จะคอยทำหญ้าอยู่ค่ะ ระหว่างรอโฮเรซังปลูกสับปะรดนะคะเพื่อนๆ tooktar ก็จะชวนเพื่อนๆมาหาเมล็ดตกๆของมันเลือดนกอะค่ะเพื่อนๆ พอดีว่ามีเพื่อนทักมาในช่องนะคะ ในคลิปมันมือเสือว่ามีพันธุ์หรือเปล่า แต่ว่า tooktar ก็เลยว่าจะมาดูพันธุ์ให้นะคะ แต่ตอนนี้ tooktar ก็มาเก็บได้เป็นเม็ดเล็กๆ ที่เขาขึ้นตามเถานะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นมันเลือดนกค่ะ ที่อันนี้อร่อยนะคะเพื่อนๆ ที่ข้างในเขาจะเป็นสีขาวโอเล็บตามพี่ปีเลย <laughs> เดี๋ยวเราก็มาหาพันธุ์กันนะคะ จะได้ไปบอกเพื่อนที่ได้สอบถามมานะคะ จะได้ส่งไปให้ อันนี้เขาก็อยู่ตามเถานะคะเพื่อนๆ เพราะเถาแห้งตายเยอะแล้ว อันนี้คือเถาแห้งตายสนิทเลยค่ะ น่าจะเดี๋ยวฮอเนปลูกสับปะรดเสร็จก็น่าจะต้องลองขุดมันมือเสือดูด้วยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเถาเขาตายแล้ว เราปลูกแล้วก็ปลูกทิ้งๆไว้ค่ะเพื่อนๆ ปีหนึ่งสองปีเราก็ได้กินหัวใหญ่ๆนะคะ อันนี้เขาก็จะตกๆอยู่ตรงเนี้ยค่ะ เม็ดเล็กเม็ดน้อยเขาก็ออกได้นะคะเพื่อนๆ มันเขาแข็งแรงมากค่ะ เขาก็จะติดเถาแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ติดเถาอันนี้เถาแห้งนะคะ นี่อันนี้ tooktar ก็เลือกพันธุ์มาแล้วนะคะ tooktar ชอบกินที่ข้างในเป็นสีขาว เพราะว่าอีกชนิดหนึ่งที่มันเป็นสีม่วงทั้งหัวอันนั้นไม่อร่อยอุ๊ยอันนี้หัวใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ แค่นี้ก็ได้ทำพันธุ์เยอะแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวต้องรอโฮเรซังปลูกสับปะรดเสร็จจะลองขุดหัวใหญ่ดูนะคะ และแล้วโฮเรซังก็ปลูกสับปะรดเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราได้ทั้งหมด 6 หน่อนะคะเพื่อนๆ หน่อสวยมากๆเลยค่ะ ถ้าหน่อใหญ่ขนาดนี้คิดว่าน่าจะใช้เวลาไม่น่าจะถึง 3 ปีเหมือนในแปลงเมื่อกี้นะคะ แต่ลึกมากนะ
สำหรับมันมือเสือนะคะ ถ้าเราปลูกตื้นเกินไปนะคะเพื่อนๆ หัวเขาก็จะอยู่พ้นดินนะคะ ก็เนื้อก็จะไม่อร่อยทานไม่ได้นะคะเพื่อนๆ โฮเรซังก็เลยปลูกไว้ลึกเลยค่ะหลุมนี้
โอ้จะมันลึกมากเลยอะ <laughs> ถ้าหัวใหญ่นี่ก็ขุดกันไม่ไหวนะนั่นน่ะ ดินแข็งมากเลยอะ โอ้ยมีหัวอยู่นะโอ้จัง หัวใหญ่นี่ขุดไม่ไหวนะโอ้จังเหนื่อยไหมพักก่อนป่ะ tooktar ไปเอาน้ำให้ ฮะ โอ้ขนาดนั้นน่าจะหัวใหญ่อยู่นะเอาจัง สมัยก่อนเราปลูกตื้นนะคะ เพื่อนๆ ปลูกไม่ลึก หัวเขาก็จะดันขึ้นมาข้างบน มันก็ไม่โดนดิน หัวมันก็จะเสียค่ะ ทีนี้โฮเลปลูกก็เลยปลูกลึกเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็มีปัญหาว่า <laughs> ลึกไปขุดยาก ดินก็แข็ง <laughs> โอจังเจอหัวใหญ่แล้ว ดินแข็งมากเลยค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้ดินแข็ง
ตอนนี้ได้
อ๋อ ตอนแรกคิดว่าหัวใหญ่
ไม่ค่อยใหญ่นะ
โอ้ย อันนี้มันมือเสือหรือมันอะไรเนี่ย กลมบล็อกเลย เดี๋ยวเราไปดูหลุมใหม่ค่ะเพื่อนๆ หัวนี้นะคะเพื่อนๆ ปลูกที่ดินแข็ง แล้วก็ปลูกลึกด้วยค่ะ ก็เลยได้มาเป็นเหมือนยังกะเต่าเลย ไม่ใช่มือเสือนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูหลุมอื่นกันค่ะ ตรงนี้จะดินนิ่มกว่าเมื่อกี้หน่อยค่ะ คนขุดกันเหนื่อยแล้วค่ะเพื่อนๆ
ทำแบบนี้ได้นะ
โอ้ใกล้ๆแล้วค่ะเพื่อนๆโยกแล้วค่ะ อีกนิดอีกนิดอีกนิดเอาใกล้แล้วใกล้โอ้ยได้แล้ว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 
ต้องหายใจลึกๆ
หมดแรง ฮะ
หายใจลึก
ไหนเงยหน้าหน่อยเดี๋ยวอาจารย์ บอกเงยหน้าหายใจลึกๆดิ
หายใจ
โอ้ยอาจารย์บอกว่าต้องหายใจลึกๆหนึ่งสองสาม
เอ้ย
ว้าวโอ้ย
โอ้แต่ว่า サクサクนะดีนะ
มีหัวดีกับหัวไม่ดีติดกันเนาะอาจารย์
ใช่ไม่ดีนะ
หัวเก่า ไหนดูสิ
サクサクโอ้ไอ้ดินออกนะ
อันนี้มันมือเสือมืออะไรตะปุ่มตะป่ำดูไม่ได้เลย น่าจะเอาไปก่อนก็ได้นะเดี๋ยวค่อยไปเลือกเอา
ไม่น่าจะกินได้หรือเปล่านะ
น่าจะได้นะเดี๋ยวต้องเลือกเอาแต่ว่าอันนี้นะ
ได้ไหม
ไม่รู้มืออะไรนะ หงิกหงิกง่อยง่อยนะ <laughs> เดี๋ยวเราขุดอีกหัวนึงค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็สำเร็จมาแล้วอีกหนึ่งหัว น่าจะดินที่นี่แข็งเนาะหัวเลยไม่ค่อยใหญ่เนาะ พอจะมีหัวให้ได้กิน โอ้ยอันนี้
โอ้
โอ้ย
เด็ก
โอ้ย กลมสวยเลยดูดิ โอ้ยอันนี้มีสองลูกติดกัน <laughs> มีสองหัวติดกัน
นี่นะ
เขาก็จะเกี่ยวกับดินด้วยนะคะเพื่อนๆถ้าดิน
เด็กสบาย
อันนี้นะกำลังกินเลยนะ
น่าจะพอแล้ว
พอแล้ว
ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
ตุ๊กตาบอกว่า
น่าจะพอ
ตรงประตูก็มีอีกโฮเรซังบอกไม่ไหวแล้วพอพอ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะอ๋อโฮเรซังบอกว่าเก็บไว้เก็บไว้
เก็บไว้เก็บไว้ เก็บไว้เก็บไว้ดีกว่า
คนขุดไม่ไหวแล้วค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะตุ๊กตาก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ ตุ๊กตาก็ฝากเพื่อนๆที่เข้ามาชมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตุ๊กตาด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ตุ๊กตากับโฮเรต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ